วันนี้เราเริ่มต้นตื่นขึ้นมา แล้วเราบอกกับตัวเองว่าเราภูมิใจในตัวเองขนาดไหนกันบ้างหรือยังเราภูมิใจในตัวเองที่เราสามารถก้าวข้ามสิ่งต่างๆมาได้จนถึงวันนี้ เราภูมิใจในตัวเองที่ได้เริ่มเห็นคุณค่า เริ่มเลือกในสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเราเอง เราภูมิใจในตัวเองที่เราไม่เคยยอมแพ้ แม้ว่าทางข้างหน้าจะยากลำบากขนาดไหน เราภูมิใจในตัวเองที่ลุกขึ้นมาแล้วเลือกที่จะก้าวเดินต่อไป เราภูมิใจในตัวเองที่เลือกที่จะตื่นขึ้นมา แล้วยังคงทำดีให้กับโลก ให้กับชีวิตนี้ เราภูมิใจในตัวเองที่เราไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ทุกวันทุกวัน วันนี้ความแข็งแรงของเรา ความกล้าของเรา ความไม่หยุดของเรา จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองกันเยอะ ๆ นะคะ